อืม หลังจากที่ดูคลิปของพี่พิชฉึกแล้ว เราก็ได้ระลึกถึงเหตุการณ์เกี่ยวกับฟันของเรากัน ซึ่งเป็นช่วงที่ทรมานแล้วก็ขวัญผวาเหมือนกันนะ ก่อนที่จะเริ่มเรื่อง ตอนนี้เรากำลังเดินโปรเจกต์เข้าค่ายอยู่ แล้วก็วาดในโน้ตบุ๊กด้วย เตรียมรอดูได้เลยนะ แต่อาจจะนานหน่อยเพราะว่าใช้เมาส์ปากกาไม่ค่อยคล่อง เริ่ม ประสบการณ์ฟันโยก ซึ่งเป็นเรื่องที่ปวดหัวจริงๆนะ แล้วมันก็กวนใจเราด้วย เมื่อหลายปีก่อนฟันเราโยกใช่ไหมล่ะ ตอนเช้าเราไปโรงเรียนเราก็ซื้อโจ๊กใส่ไข่มากิน เอามันออกไป แล้วระหว่างที่เรากินโจ๊กใส่ไข่อย่างอร่อยๆอยู่นั้น เราก็คิดว่าฟันอ่ะมันเป็นไข่ต้มใช่ไหมล่ะ แล้วก็เลยกัดกรุบ แล้วมันก็ไม่ออกสักที แล้วมันก็เริ่มจะหลุดละ แล้วแบบ อือหือ คือเป็นช่วงเวลาที่ทรมานนะ ซึ่งเวลาต่อมามันก็หลุดตามระเบียบ แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งวันลอยกระทง ตอนนั้นเราก็ฟันโยกอยู่ แล้วเดินเล่นไปเดินเล่นมาฟันมันก็หลุด แล้วกว่าจะหาน้ำบ้วนปากได้นี่โคตรนาน เหตุการณ์ต่อไปคือเรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนนั้นฟันเราโยกใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็ใกล้หลุดละ แล้วพ่อมักจะหลอกให้ดูฟันไง
ข้าวขอดูฟันหน่อย ไหนขอดูหน่อย
มันไม่ได้เป็นครั้งแรกนะ แต่หลังๆมาเราก็เริ่มไม่เชื่อใจพ่อละ ตอนพ่อขอดูฟันนะ การถอน ตอนเด็กเราเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ชอบแปรงฟันเลย ทำให้ฟันผุ แล้ววันหนึ่งฟันมันแตกไง ระหว่างที่แบบกำลังเคี้ยวข้าวอยู่ แล้วพ่อก็พาไปหาหมอฟันที่คลินิกแห่งหนึ่ง หลังจากมีกิจกรรมกีฬาสีของสำนักงานที่พ่อทำงานอยู่ ปรากฏว่าต้องถอนรากฟันออก ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบทรมานสุดๆเลย แม้จะฉีดยาชาก็ตาม แต่ก็แลกกับการลบคำสาปรากฟันออกไป หมอก็ให้ยามาทาน แล้วก็งดกิน เอ่อ ของที่มันแบบเคี้ยวยากอย่างเช่นแอปเปิลอะไรเงี้ย แล้วต่อมา อันนี้ไม่ใช่การถอนนะ แต่อันนี้คือการเคลือบฟัน แต่ตอนแรกเราก็เข้าใจผิดว่าถอนฟันไง เราก็รู้สึกแบบ กลัวมาก โคตรแบบ ระแวงกังวลอะไรเงี้ย แต่ยังไงก็ต้องเคลือบอยู่ดี พอไปเคลือบ จริงๆ มันก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรมากหรอก แต่มันขมมาดี น่าจะเป็นเพราะว่าฟ้าทำลายโจรฟ้าทลายโจร
ฟ้าทะลายโจร
เออ ฟ้าทลายโจร ถูกแล้ว ต่อไป ปัญหาที่มักจะเจอหลังฟันหักก็คือ ฟันมันไม่สม่ำเสมอกัน พูดง่ายๆก็คือมันเบี้ยวนั่นแหละ ตอนเราเคยเปิดหน้าไปเรารู้สึกอายอะ เพราะว่าฟันหน้ามันเบี้ยว มันน่าจะเป็นเพราะว่าเราโยกบ่อยหรือเปล่าวะ และอีกอย่างก็คือฟันซ้อน เราไปส่องหน้ากระจกอยู่บ่อยๆ สรุปว่าฟันมันซ้อนกัน สำหรับเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม แต่ว่าฟันน้ำนมบางส่วนมันก็หักละ แล้ว ฟันที่เคยซ้อนมันก็ขยับแทนที่มา อันนี้ก็ถือว่าดีหน่อย ปัจจุบันช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับฟันสักเท่าไหร่ แต่มักจะเจอกับปัญหาเกี่ยวกับการแปรงฟันมากกว่า สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเดินโปรเจกต์ก่อน ไปละ เดี๋ยวขอบอกอีกรอบนะคะว่า อาจจะนานหน่อย แล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะสอบละ เดี๋ยวปิดเทอมอาจจะมีเวลามากขึ้น ไปละ บาย ตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือเราต้องไปทดสอบความรู้วิชาภาษาอังกฤษหรือที่เรียกว่า
Advanced English.
ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ถ้าอ่านว่าอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ ซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่ามันยากนะ สาเหตุที่คิดว่ายากเพราะว่าอ่านคำชี้แจงแล้วแปลไม่ออก แต่ก็ช่างเหอะ มันไม่ใช่ประเด็น ตัว